สนับสนุนโดย
Yesterday ร้อยหกจุดห้า ร้อยหกจุดห้า เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เข้าสู่ช่วง Talk in Trend นะคะ อย่างที่เกริ่นให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปในช่วงนิยาทอล์ควันนี้ว่า Talk in Trend ของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของกิจกรรมภูเก็ต Old Town Sketch Walk สองพันสิบห้า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ แต่ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร วันนี้คงจะต้องพูดคุยกับแขกรับเชิญในรายการนะคะ คุณวีรชัยปราณวีระไพบูลย์ตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท The Attitude Club จำกัดนั่งอยู่ข้างๆนิตยาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะคะสู่รายการนิยาทอล์คนะคะ
ครับ ครับผม
นี่นี่ใส่เสื้อมาฟ้องเลยว่าจะพูดเรื่องกิจกรรมอะไรยังไง
<laughs> ครับ
<laughs> อันนี้เป็นของปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับเป็นเสื้อปีที่แล้วเป็น
อืม
เสื้อที่เราใช้ในกิจกรรมตอนปีที่แล้วครับผม
ค่ะอ่ะเล่าเล่าให้ฟังก่อนได้ไหมคะว่าอยู่ดีๆมามีกิจกรรมนี้ได้ยังไงเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณสักสองปีที่แล้วเรามีกลุ่มบรรดาคนรู้จักเพื่อนที่เขาชอบการวาดภาพที่ไม่ใช่ศิลปินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงเวลาว่างหลังเลิกงานแล้วก็มาวาดรูปเล่นกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็มาเจอกันนัดเจอกันบ่อยๆวันอาทิตย์นะครับออกไปกินกาแฟตอนเช้าแล้วก็ครับแล้วก็
ค่ะ
นัดเจอวาดภาพกันจนมีความคิดว่าเอ๊ะ
อ่า
กลุ่มก็เริ่มเหนียวแน่นมีหลายคนขึ้นมาก็เออเราเราเราลองจัดกิจกรรมก็เลยก็เลยมีการนัดหมายกันใช้ใช้ใช้วันหยุดวันที่อากาศเหมาะสมนะครับฝนไม่ตกแล้วก็ออกมามาวาดรูปกันนอกสถานที่แล้วก็
ค่ะ ตอนแรกมีมีประมาณกี่คนคะเริ่มจาก
เริ่มต้น สามสี่ คน
จากกลุ่มกันเอง
นะฮะ จับกลุ่มกันเองแล้วก็เลยมีความคิดว่าเออคนที่เขาไม่ใช่ศิลปินแล้วเขาอยากวาดรูปเนี่ยคงมีเยอะแบบเรา
ค่ะ อืม
คือเด็กๆใฝ่ฝันอยาก
ค่ะ
อยากวาดรูปอะครับแต่ว่าด้วยอาจจะหน้าที่การงานหรือการเรียนอาจจะต้องกระเด็นไปเรียนวิชาอื่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ที่ไม่เกี่ยวกับศิลป์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า บางคนเขาก็เป็นอ่าทำงานโรงแรมบางคนเขาก็ทำงานเป็นแม่บ้านอ่าเป็นวิศวกรเป็นอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ ค่ะ แต่ต้องถามก่อนว่า สามสี่ คนแรกที่เริ่มนี่คือวาดรูปเก่งไหมอะคะ
ไม่เลยครับก็ก็มีใจอยากวาดจริงๆแอบแอบวาดที่บ้านแอบวาดใส่กระดาษทิชชู่แอบวาดใส่บิลก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ คือแค่ชอบเฉยๆไม่ไม่ใช่ศิลปินไม่ใช่ระดับอ่า
ใช่ ไม่ใช่ศิลปินไม่ได้ทำเป็นอาชีพก็คือทำเพื่อเขาเรียกยังไงนะทำเพื่อความสุขของตัวเองอะครับอืม
ค่ะ ค่ะ ก็เลยมารวมกลุ่มกัน
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วมันเกิดเป็นกิจกรรมขึ้นมาได้ยังไงแล้วมันจะขยายไปสู่คนอื่นยังไงคะ
พอพอหลังจากรวมกลุ่มกันเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราตั้งกลุ่มให้เป็นเรื่องราวแล้วพอดีมีโซเชียลเน็ตเวิร์กเกิดขึ้นก็
ค่ะ
ก็เลยว่าอ่ะจัดนัดหมายเป็นภูเก็ต Sketch Walk ตอนนั้นใช้ชื่อภูเก็ต
อ่า
Sketch Walk ครั้งที่หนึ่งเกิดนะครับก็ก็ก็เลยจัดขึ้นมาครั้งที่หนึ่ง
ตอนมาทำไมถึงตั้งชื่อว่าภูเก็ต Skate Walk ครั้งที่หนึ่งคะ
ก็
ก็ทำไมถึงชื่อว่าภูเก็ต
เหมือน
Skate Walk อ่า
อ่าก็เพราะว่าภูเก็ตนะ
ก็คือในพื้นที่นี้
อยู่ในพื้นที่ภูเก็ตแล้วก็เดินเดินวาดวาดอะไรเงี้ย
อ่า คือ เดินไปชอบตรงไหนก็วาดอย่างเงี้ยค่ะ
sketch walk ใช่ใช่ ครั้งแรกจัดประมาณสักน่าจะกุมภาปี ปีสองปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
จัดโดยที่ยังไม่เป็นทางการเลยจัดแค่นัดหมายกันในเฟซนี่ครับโอ้มีคนมาถล่มทลายมีหกสิบกว่าคน
ค่ะ ค่ะ คือหมายความว่าเราเริ่มจาก สามสี่ คนแล้วอยู่ดีๆคนอื่นก็เข้ามาด้วยอย่างเงี้ยคะ
อ่ะแต่เราก็เราเราก็เปิดเปิด Facebook Group ฮะชื่อ Phuket Sketcher แล้วก็มีการโพสต์งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้วาดกินก๋วยเตี๋ยวก็วาดก๋วยเตี๋ยวกิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อไปอะไรอ่ะไปเดินผ่านกระถางต้นไม้วาดต้นไม้บางทีนึกอะไรไม่ออกวาดปากกาบนโต๊ะวาดแก้วน้ำอะไรก็ได้แล้วโพสต์ไปก็จะมีคนให้กำลังใจมาชื่นชมเรามาอุ๊ยสวยจังเลยทั้งจริงๆก็ก็โอเคก็เป็นการวาดแบบเหมือนกับเออเป็นเป็นเป็นการแสดงออกอะไรบางอย่าง
คืออยากวาดอะไรก็วาด ครั้งแรกที่บอกว่ามาประมาณ หกสิบ กว่าคน
ใช่ใช่ใช่
ที่มา คือ คือเหล่านั้นนี่เขามาร่วมมาเป็นภูเก็ต Sketcher ด้วยหรือว่าหรือว่า
คือเราเราก็ประกาศไปว่าเราจะเชิญคนมาวาดภาพมาวาดรูปกันนะไม่ใช่ศิลปินไม่ใช่การทำงานศิลปะนะเป็นการวาดเพื่อความสุข
ค่ะ ค่ะ
คืนนี้หกสิบกว่าคนนะ <laughs> ต้อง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 แจ้งนิดนึงว่าเอ่อมีประมาณสักเกือบสี่สิบท่านเป็นเด็กเด็กนักเรียน
ค่ะ เด็กนักเรียนที่ชอบ
พ่อแม่นึกว่าสอนศิลปะฟรี
อ๋อ
พ่อก็มาปล่อยเลย
อ๋อนึกว่า
<laughs> ที่งาน
นึกว่าอยู่ท่ามกลางคนชอบวาดรูป เดี๋ยวคงจะมีคนสอนลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาเขาก็เข้าใจว่าที่นี่คือการสอนศิลปะ
ค่ะ
มาเลยครับพ่อแม่ก็พามาเลยคนหนึ่งสองคนบางสี่คนบางคนก็พาไปแล้วก็มา drop แล้วก็ไปซื้อของแล้วเดี๋ยวมารับนะอีกสองชั่วโมงตอนนั้นนัดกันประมาณสักเก้าโมงเสร็จเที่ยงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เออก็ก็ก็ดีฮะก็ครั้งแรกก็ก็ตื่นเต้นว่าคนเยอะก็ไม่เยอะเยอะเยอะเกินคาด
ค่ะ ก็กลายเป็นว่าส่วนใหญ่เป็นเด็กตอนนั้นมีอุปสรรคหรืออะไรยังไงไหมคะ
อ่า ก็ก็ผิดวัตถุประสงค์นิดนึง <laughs> คือคือต้องยอมรับงี้ว่าเออบางคนเข้าใจผิดนึกว่าเป็นการสอนศิลปะ
<laughs> ไม่ว่าแบบมีเวิร์กช็อปมีสอนมีอะไรอย่างงี้
อ่ามามาแบบขนของกันมาเลยนะครับแล้วก็มาบอกว่าไหนอาจารย์คนไหนอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> แต่จริงๆกิจกรรมนี้เรียนยังไงครับคือเราออกมาวาดร่วมกันมีการมีการแนะนำกันได้มีมีการมีการแนะนำกันมีการพัฒนากันไปด้วยกันแต่จะไม่ถึงขนาดว่าเปิดคลาสสอนเรื่องอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็ก็ก็เป็นครั้งแรก
<laughs> ค่ะ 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 อืม คือใครที่จะส่งเด็กนักเรียนเข้ามาเด็กๆเข้ามาส่งมาได้แหละ แต่อย่าไปคาดหวังว่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่การเรียนในในเรียนวิชาศิลปะจากอาจารย์อะไรอย่างนี้เนาะ
ส่งได้ อ่า วัตถุประสงค์ ครับมามาเจอเพื่อได้แรงบันดาลใจ
ค่ะ
กลับไปวาดต่อนะครับก็ก็ครั้งแรกอ่าก็ก็กลุ่มเป้าหมายเราก็ค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีไหมคะปีนั้น
นะครับ ก็ผ่านไปได้ครับแบบนั้นด้วยดีแล้วก็
ค่ะ
มีการจัดกลับมาครั้งที่สอง
ค่ะ
ก็เหลือสิบกว่าคน
ครั้งที่สองนี่คือคนที่ชอบจริงๆแล้ว
อ่ะกลุ่มแรกเขารู้แล้วไม่ใช่โรงเรียนสอนศิลปะเขาก็
ค่ะ
ก็เขาก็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 ไม่ไม่ได้เข้ามาร่วมต่อแต่ก็มีการติดตามแล้วก็เริ่มมีกลุ่มที่ชัดเจนสิบกว่าสิบกว่าท่านนะครับเรื่อย
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายเราคือใคร
ๆจริงๆกลุ่มเป้าหมายคือทุกคนจริงๆนักเรียนก็ทุกคนเลยครับทุกคนที่ที่ผมเรียกได้ว่ามีรู้สึกว่ามีใจอยากวาด
ค่ะ ค่ะ
อยากวาดรูปแค่นั้นเองครับ
ชอบวาดรูปอยากวาดรูป
ชอบวาดรูปโดยอาจจะวัตถุประสงค์ต่างๆนานาคนอยากวาดเพื่อไปสอบเข้าเรียนต่อ เอ่อทางด้านศิลปะก็ได้หรือหรือบางคนอาจจะชอบเป็นงานอดิเรกส่วนใหญ่จะเน้นเป็นงานอดิเรกหรือ
ค่ะ อายุเพศไม่เกี่ยว
เอ่อเคยมีอายุสูงสุดที่มาวาดด้วยกันก็คือแปดสิบห้าปี
อ
อืมื
ม
และเด็กสุดก็คือประมาณห้าขวบ
ห้าขวบเนี่ยค่ะ
ห้าขวบอ่า
โอ้โห มาร่วมมา
ห้าขวบ
วาดมา
วาดเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับผม
ค่ะ จริงๆกลุ่มเราเนี่ย ความสามารถต้องขนาดไหนเราถึงจะรับเข้ากลุ่มคะ ต้อง ต้อง ต้องบอกว่าต้องวาดเก่งไหมต้อง
เอ่อ
ขนาดไหนคะ
เอาขนาดนี้ละกันว่าวาดสี่เหลี่ยมแล้วเพื่อนบอกว่าสี่เหลี่ยมแล้วกัน
อุ้ยงั้นนิตยาก็ได้ค่ะ
ก็ถือว่าได้แล้ว
<laughs> คือวาดสี่เหลี่ยมไม่เป็นสามเหลี่ยมไม่ไปออกเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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  ถึงจะวาดสี่เหลี่ยมมนๆหน่อยแล้วไปถามเพื่อนสักสามคนบอกรูปอะไรสี่เหลี่ยมนี่ก็อ่าก็ได้ครับคือจริงๆการการวาดภาพต้องมองงี้นะครับว่าเอ่อวาดภาพมันมีหลายวัตถุประสงค์แต่กลุ่ม Sketch Walk ก็คือจริงๆเป็นวัตถุประสงค์อย่างหลักมีสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองอย่างใหญ่ๆอย่างแรกคือการวาดภาพขณะวาด
ค่ะ
ก็มีความสุขแหละ
ค่ะ
เออคือขณะวาดมีความสุขเพราะว่าภาพผ่านตาตาผ่านสมองสมองลงสู่มือและมือก็ถ่ายทอดออกไปกระบวนการนี้ก็ถือว่ามีความสุขมากแล้วครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
แสดงว่าคนที่ชอบวาดรูปอย่าง อย่างที่เราบอกเนี่ยคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่วาดเก่ง มีเวลาวาดบ่อยๆ คือแค่ชอบเฉยๆ
ใช่ใช่ครับ
ก็สามารถมาร่วมได้เลย
ใช่ครับ
คือนกมีคนใกล้ตัว เป็นคนที่ <tsk> ไม่ค่อยมี คือชอบวาด
ครับ
ชอบวาดชอบเขียนแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้วาดได้เขียนเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ถ้าเผลอเมื่อไหร่ก็จะนั่งวาดรูป
อ่า
วาดการ์ตูนบ้างวาดอะไรบ้างเรื่อยเปื่อย
ครับผม
อย่างนี้ นี่ตรงกลุ่มไหมคะ
โอ้อันนี้ตรงมากเลยครับจริงๆคนที่จะมานะถ้าพบว่าตัวเองเป็นอย่างนี้ครับตอนเด็กๆเรียนหนังสือแล้วตามหนังสือชอบมีการ์ตูนอยู่เต็มเล่มหรือว่ามีเวลาว่างชอบเขียนขีดเขียนตามกระดาษหรือเวลาเทคโน้ตอะไรเป็นเป็นรูปเป็นภาพเนี่ยผมว่าคนพวกนี้ส่วนใหญ่พอมาแล้วจะค้นพบตัวเองแล้วจะกลายเป็นกลุ่มเหนียวแน่น
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับอืมแล้วแล้วเรามีผมผมเจอเยอะมากเลยครับหลายๆคนที่แบบชีวิตตอนเด็กๆอยากชอบเรียนศิลปะรู้สึกตัวเองทำงานศิลปะได้ดีหรือว่าชอบวาดรูปแต่ว่าพอพอถึงเวลาจริงอาจจะโดยหน้าที่การงานหรือโดยความคาดหวังของผู้ปกครองอาจจะต้องไปเป็น
อืม ค่ะ อย่างอื่นเนาะ
เอ่อประกอบอาชีพอื่นๆก็ก็ก็อาจจะบางแล้วพอถึงจังหวะเวลาหนึ่งเขาเหมือนเขาพร้อมพร้อมทั้งทั้งเรื่องของเอ่อทางการงานก็ซ้อนๆแล้วอยากจะมีอะไรให้ชีวิตก็เหมาะเลยครับเยอะเลยครับที่กลุ่มที่เป็นแบบนี้
ค่ะ เรียบร้อยแล้วอ่า ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามนะคะ มีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะใดๆ โทรศัพท์มาร่วมกับทางรายการได้นะคะ
ครับ
ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด นะคะ ตอนนี้เริ่มมีทยอยมาบ้างแล้ว
ครับ
แต่ขออนุญาตถามเรื่องกิจกรรมต่อก่อนนิดนึงก่อนที่จะไปที่คำถามจากทางบ้านนะคะ
ครับผม
ว่าพอเกิดครั้งที่สอง ครั้งที่สองเนี่ยมีประมาณสิบกว่าคน
ครับ
ทำอะไรยังไงกันคะ ในกิจกรรมครั้งที่สอง
อ๋อครั้งที่สองก็ก็เริ่มก็เริ่มเข้าเข้ารูปเข้ารอยอย่างที่เราอยากได้ก็คือจริงๆเราอยากให้มาวาดแล้วก็มามาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
มาแลกเปลี่ยนทัศนคติในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆในการนัดหมายผมจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะเพื่อชมเมือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมุติตอนนี้เอ่อเดือนนี้เราไปดูตึกเอ่อ ตึกตึกอะไรนะตึกหัวมุมถนนดีบุกแล้วกัน
อา
พอเดือนหน้าก็ไปดูบ้านเก่าเดือนน้นก็ไปดูแถวถนนถลางเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนมุมไปเรื่อยบางทีก็ย้ายกันไปเกาะสิเลย้ายกันไปหาดนี่หาดนู่นก็ก็ไม่จำเป็นต้องในเมือง
ค่ะ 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 อ๋อคือเราเปลี่ยนที่เป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เพียงแต่คราวนี้ใช้ชื่อภูเก็ตโอลด์ทาวน์แสดงว่าต้องอยู่ในเมืองเก่าสิคะ
สาเหตุที่ชื่อภูเก็ตโอทาวเพราะว่าพอหลังจาก ทำไปได้หนึ่งปี
ค่ะ
ค่อนข้างโชคดีที่กิจกรรมเราอะมีการขยายตัว
ค่ะ
ซึ่งในขณะเดียวกันที่กรุงเทพเองก็มีกิจกรรมกลุ่มคล้ายๆกันแบบนี้
มีกลุ่มนี้เหมือนกัน
มีกลุ่มบางกอกสเกเชอร์
Skechers อา
อ่าเกิดขึ้นในจังหวะพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันปรากฏว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งในโลกที่ใหญ่มากมี Urban Sketcher
ค่ะ
ของโลกเลย
ค่ะ
ก็อีกคราวนี้ตอนนี้ถ้าถ้าถามจริงทุกเมืองใหญ่ๆในโลกจะมี กลุ่ม Sketcher หมดแล้ว
ค่ะ
มีโอกาสที่ครั้งหนึ่งคือกลุ่ม Sketcher จากปีนัง
ค่ะ
เดินทางมามาภูเก็ตเมื่อสองปีที่แล้วแล้วเขาก็มาขอพบเจอเพื่อเหมือนกับการแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ
คล้ายๆกิจกรรมแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศอะไรก็ก็ดีก็มาก็มาเจอกันมาวาดรูปร่วมกันแล้วหลังจากนั้นเผอิญโชคดีที่ทางเทศบาลเมืองภูเก็ตได้มาเห็นกิจกรรมนั้นช่วงจัดพอดีแล้วเขาก็ชอบเขาก็เลย
ค่ะ
ก็เลยมาคุยกันตกลงว่าขอให้จัดในช่วง เทศกาล
ย้อนอดีตอ๋อตรุษจีนย้อนอดีตค่ะ
ย้อนอดีตงานตรุษจีนอ่าก็ก็ก็จะได้เป็นเป็นเป็นงานเป็นเป็นส่วนหนึ่งในงาน
เป็นหนึ่งกิจกรรมในงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็เลยกลายเป็นภูเก็ตโอทาว
ค่ะ
Sketch Walk อันนี้จะโฟกัสไปที่โอทาว
ค่ะ
ครับแต่จริงๆถ้าถามว่าภูเก็ต Sketcher จริงๆเราที่ไหนก็ได้ในภูเก็ตเราไปหมด
เรามีนัดกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ประจำ
อ๋อว่าจะไปนู่นไปนี่อ๋อ
กระทู้ก็ไป หาดไปหลายหาดแล้วครับไป
อุ๊ย เวลารับสมาชิกใหม่รับยังไงคะ หรือใช้วิธี เอ่อ
เอ่อขณะนี้จริงๆหลักๆคือมันเป็นกิจกรรมที่ที่ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยครับก็เป็นกิจกรรมที่เน้นสันทนาการอย่างเดียวก็เราก็จะเปิด
บอกต่อๆ ค่ะ
Facebook Group ชื่อภูเก็ต
ค่ะ
Sketcher
เข้าไป search หาได้เลย
ไป search หาภูเก็ต Sketcher เติม S นะครับแล้วก็เข้าไปก็ก็ขอขอขอเข้าร่วมชมก็จะได้รับการอนุมัติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็โพสต์ได้เลยครับมีรูปอะไรก็โพสต์ถ้าอยากให้คนชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกๆวันจะมีคนโพสต์เยอะมากก็วันหนึ่งอย่างไม่น้อยก็ต้องมี สองสามโพสต์บางวันก็เป็นสิบ
ค่ะ อ๋อ
สิบ
หรือเวลาเขานัดจะไปไหนกันตามไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ได้ก็ตามไปดูได้มีเยอะมีเยอะตามมาดูเฉยๆไม่กล้าวาดบางคนบางคนเขาจะ
<chuckles> ค่ะ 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 แรกๆไงคะ
อ่าใช่ใช่
อาจจะไม่กล้าวาด เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเริ่มกล้า
แต่แต่ไปแล้วจะกล้าไปแล้วก็จะมีโอกาสได้ได้วาด
ค่ะ ค่ะ อย่าง อย่าง อย่างภูเก็ต Old Town Sketch Walk ครั้งนี้ สองพันสิบห้า เนี้ยมีวันที่เท่าไหร่ยังไงคะมีอะไรบ้าง
ครับ อ่าก็ ครั้งนี้เราจะจัดก่อนกิจกรรมงานย้อนอดีตนิดนึงนะครับมีมีเหตุผลก็คือว่าเริ่มต้นวันที่ยี่สิบตอนตอนตอนประมาณหกโมงครึ่งถึง
ค่ะ ค่ะ
สามทุ่มจะเป็นจะเป็นการ
ค่ะ
welcome แขกจากต่างแดน ในปีนี้จะมีแขกจากจากทางปีนัง
ค่ะ ค่ะ
ทางกรุงเทพ แล้วก็ประเทศใน
ค่ะ
Southeast Asia ที่ confirm มามีกัวลาลัมเปอร์มีมีเวียดนามมีหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็
โอ้ คราวนี้น่าจะมีสมาชิกเยอะที่มาร่วม
ใช่ใช่ ใช่ครับ แล้วก็น่าจะจากจากแขกน่าน่าจะตกประมาณสักเจ็ดแปดสิบคน
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าคนในท้องถิ่นอีกประมาณน่าจะเกือบเกือบร้อยที่จะมาร่วมเองก็รวมๆก็น่าจะกิจกรรมได้ประมาณสองร้อย
ค่ะ
สองร้อยท่าน
เริ่มตั้งแต่วันที่ ที่ ที่มาเจอยี่สิบอ่า
ยี่สิบอ่า
แล้ว
พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เป็นวันเป็นวันการ skate walk จริงๆ
ค่ะ
นะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็จะไปที่ในเมืองเก่าก่อน
ค่ะ
นะครับ
ย่านเมืองเก่าหมายถึงของนครภูเก็ต
ใช่
ค่ะ
เริ่มต้นจากที่ออนออนโรงแรมออนออนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ย่านเมืองเก่าก็ไปจบกันหลกเทียนก็นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นเวิร์กช็อปดีมากเลยปีนี้ผมได้เชิญศิลปินจากปีนังนะครับมาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบเรื่องอะไรการวาดแบบค่อนข้างอ่ะอันนี้
ค่ะ ค่ะ
advance นิดหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับเหล่า sketcher ที่เดินทางมา แล้วก็จะมีข่าวดีก็คือสำหรับท่านผู้ชมที่อยากเริ่มแต่ไม่กล้าเริ่มเนี่ยจะมีอาจารย์อัศนีนะครับท่านเป็นผู้ก่อตั้งบางกอก
ค่ะ ค่ะ
Sketcher ครับมาเป็นผู้นำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับผู้ที่เริ่มต้นอยากเริ่มยังไง
ค่ะ
ที่ที่ที่จะแจ้งให้ว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าคนที่วาดรูปไม่เป็นจะวาดรูปได้ดีกว่าคนวาดรูปเป็นอีก
อืม
อ่า
อา นี่น่าสนใจมากค่ะ
นี่แหละจะมาค้นหาตัวตัวของตัวของอ่าตัวตัวทุกคนในเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปย่อยอีกห้ากลุ่มแยกเป็นห้ากลุ่มเล็กๆนะครับจะมีการทำโปสการ์ดการวาดภาพในไอไอสมาร์ทโฟน
ค่ะ ค่ะ
การวาดภาพจากกล่องขนม
วาดวาดภาพด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อะไรอย่างงี้เนี่ยคะ
ใช่ใช่ใช่มีเวิร์กช็อปเล็กๆสามารถวาดได้เลยไม่ต้องใช้กระดาษ
มันมีเทคนิคต่างหากคะ ค่ะ
อืมก็วาดด้วย iPhone iPad i
แต่ไม่ได้ใช้แอปเหมือนนิตยาตอนต้นรายการนะคะ ไม่ใช่
<laughs> นะครับ
<laughs> อ่ะแล้วแล้ว
แล้วก็
แล้วมียังไงต่อคะ
อ่ะแล้วก็จบงานก็วันสุดท้ายก็จะมีปาร์ตี้และขอบคุณบรรดาเหล่าเหล่าสปอนเซอร์นะครับแล้วก็จะมีการจัดแสดงงานทั้งหมดที่ทุกท่านมาร่วมสเก็ตน่าจะประมาณ
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่วันแรกว่าใครสเก็ตตรงไหนยังไงบ้าง
สามร้อยชิ้นอ่าใช่
อืม
ก็เหมือนกับว่าเราชมเมืองด้วยการเก็บบรรยากาศทั้งหมดผ่านเส้นสีแล้วก็นำมานำเสนอทั้งหมดอืม
ค่ะ ค่ะ แต่เดี๋ยวรายละเอียดปลีกย่อยยังมีอีกนะคะ ว่างานที่เกิดขึ้นนี้ใครสนใจอยากจะถามว่าตรงนี้ทำกันที่ไหนยังไง มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมยังโทรศัพท์เข้ามาร่วมกับทางรายการได้ที่
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด แต่ว่าช่วงนี้รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณวีระชัยกันต่อค่ะ
ได้ครับ